สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยสามตัวบนนะครับสำหรับในงวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะฮะก็นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่คุ้นเคยเสียงผมจำเสียงนี้ได้นะฮะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเนาะอ่ะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดแล้วกันนะครับมาดูในสูตรนี้นะฮะก็มีสมาชิกขอมานะครับขอมาก็จัดให้แล้วกันนะครับเป็นสูตรสามตัวบนนะครับสามตัวบนนะครับชุดเดียวเท่านั้นนะครับอาจจะมาได้ทั้งตัวตรงแล้วก็ในตัวกลับนะครับสถิติย้อนหลังไปในที่ในสามงวดติดงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะฮะลงเป็นงวดแรกงวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะฮะสูตรนี้เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็เข้ามาตั้งแต่ในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยเด่นตัวเดียวหลักสิบก็เด่นตัวเดียวหลักหน่วยก็จะเด่นเลขเด่นตัวเดียวเหมือนกันนะครับเนาะสลับในผลที่ออกเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ในสาม ห้า สองนะครับก็มาตรงๆเลยนะครับสลับในสูตรนี้สาม ห้า สองตรงๆนะครับเนาะนั่นแหละนะฮะสลับในงวดแรกงวดที่สองนะครับสอง เก้า สามนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่สาม เก้า สองก็สลับในที่ในหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับแล้วก็ในล่าสุดนะฮะสลับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสลับในผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสอง สี่ หกนะครับก็มาสอง สี่ หกตรงๆเลยนะฮะสามงวดติดๆนะนะฮะสำหรับในสูตรนี้มาดูว่าวันที่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับเนาะอ่ะมาหาในงวด สิบหนึ่งมิถุนายนนะก็ไปเอางวดวันที่สิบหกนะฮะเนาะพฤษภานี่ไปเอางวดก่อนมาหางวดนี้ไปเอางวดก่อนมาหางวดนี้นะฮะนะหาในหลักร้อยนะครับเราก็จะนำในหลักแสนเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่สาม แล้วก็หลักร้อยนะคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับแล้วก็หลักสิบคูณด้วยเลขคงที่ห้างวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับหลักแสนหลักร้อยหลักสิบล่างสาม เก้า ห้าหลักแสนหลักร้อยหลักสิบล่างนะครับเพื่อที่หาในหลักร้อยนะครับสาม สองเป็นหก สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะแปด ห้าเป็นสี่สิบเนาะจะบวกกันนะครับหกบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสามก็ได้สามนะครับในหลักร้อย ส่วนในที่ในหลักสิบหลักสิบเราจะนำนะฮะในที่ในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่ห้า แล้วก็หลักพันอีกดึงลงมานะครับก็คือหนึ่ง หลักร้อยคูณด้วย เก้าเนาะแล้วก็หลักสิบล่างนี่คูณด้วยห้า แล้วก็เก้างวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับหลักหมื่น นะครับหลักพันก็ดึงมา แล้วก็หลักร้อยหลักสิบ หลักหมื่นหลักพันดึงลงมา หลักร้อยหลักสิบล่าง หลักหมื่นคูณห้านะหลักพันดึงลงมานะครับ แล้วก็หลักร้อยหลักสิบล่างห้ากับเก้า มาหาในหลักสิบนะครับสลับในงวดนี้นะฮะห้าห้าเป็นยี่สิบห้า หลักพันดึงลงมาเนาะก็คือหนึ่งนะครับสามเก้าเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับแปดห้าเป็นสี่สิบเนาะแปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสองจับบวกกันนะฮะก็จะเป็นที่ในห้าบวกกันกับหนึ่งเป็นหก หกบวกกับเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกกันกับสองก็จะได้ห้านะครับสลับในที่ในหลักสิบ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยสำหรับในหลักหน่วยก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่น หลักหมื่นนี่จะคูณด้วยเลขคงที่คงที่เจ็ดนะนะฮะ แล้วก็หลักหน่วยบนคูณเก้า สิบล่างคูณห้าแล้วก็หน่วยล่างคูณแปดนะครับถัดไปก็เหมือนกันหลักหมื่นหลักนะครับ หลักหมื่นหลักหน่วยบนหลักสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับเจ็ด เก้าห้าแปดเจ็ด เก้าห้าแปดนะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็หาในที่ในหลักหน่วยนะครับเจ็ดห้าเป็นสามสิบห้านะครับเก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ด แปดห้าเป็นสี่สิบนะครับเจ็ดคูณแปด เจ็ดแปดเป็นห้าสิบหก จะบวกกันนะครับห้าบวกกันกับหนึ่งนี่ก็จะเป็นที่ในหก หกบวกหกเป็นสิบสองก็ได้สองในหลักหน่วย ชุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็ได้สามห้าสองนะฮะผลออกสามห้าสองตรงๆเลยนะสำหรับในงวดนี้ ถัดมานะฮะเหมือนเดิมเลยเลขคงที่นะครับห้าสามเป็นสิบห้านะครับสามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สองห้าเป็นสิบนะครับห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสองนะสองในหลักร้อยส่วนในหลักสิบนะครับห้าห้าเป็นยี่สิบห้านะครับอ่าหลักพันดึงลงมาเนาะสามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สองห้าเป็นสิบนะฮะเก้าสองเป็นสิบแปด ห้าบวกกันกับเก้าเป็น ห้าบวกกันกับเก้าเป็นสิบสี่ สี่บวกกับเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกกันกับแปดได้เก้าเนาะในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับ ห้าเจ็ดเป็นสามสิบห้านะครับเก้าสองเป็นสิบแปดเนาะห้าสองเป็นสิบนะฮะศูนย์คูณแปดได้ศูนย์ จะบวกกันห้าบวกกันกับแปดเป็นสิบสามนะฮะสามในหลักหน่วยนะครับสูตรคำนวณได้สองนะครับเก้าสามผลออกสามเก้าสองนะก็มาสลับหลักกันนะหลักร้อยกับหลักหน่วย ถัดมานะครับเนาะสามห้าเป็นสิบห้า เก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสองนะครับหลักร้อยส่วนในหลักสิบ ห้าศูนย์ได้ศูนย์นะครับหลักพันดึงลงมาเจ็ดนะฮะ เก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับก็ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ จะบวกกันเจ็ดบวกกับเจ็ดนะครับเป็นสิบสี่ได้สี่ในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์นะครับเก้าสองเป็นสิบแปด ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์นะหกคูณแปดเป็นสี่ สิบแปด จะบวกกันแปดบวกกับแปดนะครับเป็นสิบหกได้หกนะฮะสลับในที่ในหลักหน่วย ก็สูตรคำนวณได้สอง สี่ หกนะครับผลที่ออกสอง สี่ หกตรงๆสามงวดติดๆชุดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยฮะขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับนอกสลับในงวดสิบหกกรกฎาคมนะครับนเก้า ห้า สี่สิบห้า ก็ได้ห้านะครับบวกกับห้าก็จะเป็นศูนย์นะครับในหลักร้อยส่วนในหลักสิบ สี่ ห้า ยี่สิบดึงลงมาเก้า เก้า สองเป็นสิบแปด เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด จะบวกกันเก้าบวกกับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกกันกับห้าเป็นสิบสอง สองบวกกับหนึ่งได้สามส่วนในหลักหน่วยนะครับเนาะสี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปดนะครับเนาะหก เก้าเป็นห้าสิบสี่ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับหนึ่ง แปดได้แปดนะครับแปดบวกกันกับสี่เป็นสิบสอง สองบวกกันกับห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับแปดเป็นนะครับสิบห้าได้ห้าเนาะล่าสุดนะฮะชุดเดียวเท่านั้นก็จะได้นะครับโดยที่ในศูนย์ สาม ห้านะครับ ศูนย์ สาม ห้านะฮะชุดเดียวเท่านั้นนะครับเมตรเดียวเท่านั้นสามตัวบนนะครับอ่ะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันสลับในชุดนี้นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะฮะและนี่ก็จะเป็นในสถิตินะครับก็มาได้ทั้งตัวตรงแล้วก็ในตัวกลับนะครับเนาะในเริ่มแรกเลยนะครับก็นะครับคำนวณได้สามเนาะ สาม ห้า สอง นะครับก็มาสาม ห้า สองตรงๆนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นที่หลักร้อยได้สองเนาะอ่าหลักสิบได้เก้าหลักหน่วยก็จะได้สามนะครับก็สลับหลักกันเนาะหลักร้อยกับหลักหน่วยแล้วก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเนาะหลักร้อยได้สองนะครับหลักสิบคำนวณได้สี่นะหลักหน่วยคำนวณได้หกนะครับผลที่ออกก็จะเป็นที่ในสอง สี่ หกนะครับก็มาตรงๆนะครับสามงวดติดนะครับยังไงล่าสุดนี้ก็ขอให้เป็นงวดที่สี่งวดติดแล้วกันนะครับจะลืมนำไปตัดนะฮะอาจจะมาสองตัวล่างก็ได้นะครับและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในชุดเดียวเท่านั้นนะครับสลับในสามตัวบนเนาะในงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยและพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ